สามีภรรยาค่ะ จดทะเบียนสมรสกันค่ะ เลิกกันแล้วแต่ยังไม่ได้หย่า อีกฝ่ายหนึ่งค่ะกำลังจะทำเรื่องกู้ซื้อบ้านจะมีผลอย่างไรนะคะ เรื่องแรก เวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งค่ะทำเรื่องกู้ซื้อบ้านนะคะ จะมีผลที่จะต้องทำให้คู่สมรสค่ะ ต้องมาเซ็นเอกสารนะคะที่ธนาคารแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ที่ดินค่ะ ณวันโอนนะคะ เรื่องที่สอง บางธนาคารนะคะ เขาจะพิจารณาบูโรของสามีหรือภรรยาร่วมด้วยนะคะ ว่าสามีหรือภรรยาของคนที่กำลังทำเรื่องกู้ซื้อบ้านกับเขาเนี่ย เคยมีประวัติติดบูโรหรือจ่ายล่าช้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาพบว่ามีอาจจะส่งผลต่อการกู้ของเราได้นะคะ ส่วนข้อที่สาม อ่าระหว่างที่ยังมีทะเบียนสมรสอยู่นะ มันจะเป็นสินสมรสร่วมทันทีแม้ว่าหลังโฉนดจะเป็นชื่อคุณคนเดียวค่ะ สามีภรรยาค่ะ จดทะเบียนสมรส